สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ทั้งมาขอเว้าพื้นเจ้าของแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือนิสัยของเราเด้อ นิสัยของยายธรนี่ เราสิบ่มักเฮ็ดแนวกินแนวอยากพี่น้อง นิสัยของเราก็ได้จับพร้าจับเสียมจับค้อน หรือว่าจับบักจกจังซี้น่ะ เรามักลงท่งลงท่านี่ เรามักไปจังซั่นเด้พี่น้อง มักบ่คือกันเด้ แต่ละคนก็ได้ คันว่าเฮ็ดแนวกินอาหารพื้นบ้าน เอฟซีว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่กินสู่เบิ่งแหน่เด้อยายธร อุ๊ย มันบ่ถนัดแหม จั่งมื้อนี้คือกันค่ะพี่น้อง ก็สิลงมานี่ล่ะ กอไผ่สองกอนี่ยายธรสิมาฟันออกเสีย มันเหลืออยู่อันละ กอละลำสองลำพอค่ะพี่น้อง เอาไว้ถ้ากินหน่อ บ่ได้เอาไว้ใส่ลำ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงล่ะพี่น้อง กอนี้ยายธรก็สองกอนี้ยายธรก็ปลูกเองเหน็บไว้ ยายธรมาเอามันไปปลูกแต่ตอนไหน มันคือมีกอไผ่อยู่หลังเฮือนมันล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ คนไวเนาะพี่น้องเนาะ คนเร็วเนาะ เห็นบ่นี่ ถมขี้ดินค่ะพี่น้อง ความคิดว่าถมหลังบ้านก็สิหาต้นไม้ต้นไหลมาปลูก มันก็ถมใส่เหง้าอันนี้ ยายธรก็สิมาโซ่ออก แล้วก็สิฟัน กะว่าฟันสีจ้ำๆเนี่ยพี่น้อง ฟันสีจ้ำๆ แล้วก็สิเอาดินมาใส่อีกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนนั้นกุมภามีนาเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากดองไว้ก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง มาเว้าพื้นเจ้าของ มาเว้านิสัยสู่ฟังหั้นนะ ว่ามักเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ก็สิเอฟซีคนก็ลางคนก็ติดตามยายธรแล้วเนาะว่า คือบ่เห็นลาวเฮ็ดแนวกินสู่เบิ่งหือ <laughs> ยายเฮ็ดเป็นบ่ยายเนี่ยน่ะ เฮ็ดเป็นอยู่พี่น้อง มันบ่แซ่บ เมื่อมันไม่ชอบทำจั่งซี้ มันก็ไม่แซ่บแม่นบ่ล่ะ นี่ฝนพงฝนฟ้าจั่งซี้ ลาวก็สิเฮ็ดค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ยายธรลาวฝนบ่เป็นเด้ ฝนบ่เป็นก็บ่ยากแล้ว ยายธรฝนเป็น ยายธรก็ฝนให้ลาวใส่เลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ยามแลงเนาะ ฟันเองดึงเอง ก็สิดึงไปไว้ให้งัวกินค่ะพี่น้อง สิเอางัวมากินอยู่ยามช่วงเดือนมีนา มันอึดหญ้าเด้ หญ้าบ่เกิดเด้ พงอันนี้เห็นบ่ พงปักนิ้วเลียดออกนิดหน่อยค่ะพี่น้องนี่ ดึงก็สิไปเอางัวมากินใบไผ่เฮายามมื้อแลง โอเค เฮ็ดแต่ยามเช้าเด้พี่น้อง เฮ็ดตอนเช้าแล้วก็ตอนแลง มันเมื่อยก็พักจั่งซี้นะ บ่ได้หักโหมอีหยังเด้ เฮ็ดอันเขียนว่าก็รักษาสุขภาพ อย่าไปคุ้มตัดสองกอนี่ให้หมด ให้แล้วในเทื่อเดียวเดี๋ยวบ่ได้เด้อ เอายามเว็นก็เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น สบายใจเสิบอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ฟันลงๆแล้วมื้อละสี่ห้าต้นเจ็ดลำจั่งซี้ก็พอ แล้วก็พักผ่อนพี่น้อง มื้อใหม่ก็มาเอาใหม่นะ มันอยู่หลังบ้านเนาะ เหยาะลงเฮ็ดเด้พี่น้องนี่ แล้วก็เอางัวมากินค่ะพี่น้อง สิโตนมันยามนั้นน่ะ บ่มีหญ้า มีสองตัวนี่ล่ะพี่น้อง เว้าพื้นงัวก็บ่ได้เลี้ยงหลาย ตัวน้อยๆแล่นนำก้นนี่แม่นหลานมันเด้อพี่น้องเด้อ หลานมัน มีฮอดหลานงัวนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง ผ่านมานี่จนว่าเดือนพฤษภาแล้วเนาะ ตอนนี้นะ เหลือเห็นบ่ จากสองกอใหญ่ก็เหลืออยู่ส่ำนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้สับกินหน่อสองสามเทื่อแล้วเด้ จนว่าพืชต้นไม้ต้นไหลมาปลูกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเด้อ นิสัยยายธร ขอบคุณทุกคน เอฟซีทุกคน